สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคม 2566 อันดับแรกจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ก็คือราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว 3-5 บาทขึ้นลงนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.40 บาท สำหรับวันนี้ถือว่าดีมากปรับตัวเพิ่มบวกขึ้นมาที่ 1.20 นั่นเองครับ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 48.38 บาท ปรับบวกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ 0.03 ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 50.09 บาท ปรับลดลงที่ 0.27 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.00 บาท สำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 19.93 บาท ราคาก็ยังทรงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 21.91 บาท ราคาก็ยังทรงตัวครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 24.01 บาท ราคาก็ยังทรงตัวนะครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 25.80 บาท ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนกับยางก้อนถ้วยชนิดอื่นๆนั่นเองครับ สำหรับราคายางพาราวันนี้ถือว่าน้ำยางสดปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมากหน่อยนั่นเองคือปรับขึ้นเยอะนั่นเองครับชนิดอื่นก็ยังผันผวนส่วนยางก้อนถ้วยก็ราคาทรงตัวและสุดท้ายไปชมตารางการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศพร้อมกันเลยนะครับ